ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
เมื่อคุณพ่อเป็นศิลปินนักร้องแล้วคุณลูกล่ะคะ มีแววจะเป็นเหมือนคุณพ่อบ้างไหม งานนี้ไปฟังจากปากพี่แช่ม แช่มรัมย์กันค่ะ
ลูกๆมีแววไหมเอาคนโตก่อนนะครับ
ค่ะ
นิชาลิน่านะครับชาลิน่าตอนนี้ ไปเรียนมหาลัยแล้วก็ชาลิน่าก็ ทั้งเรียนและทำงานแล้วก็ ร้องเพลงเป็น เป็นกิจกรรมเสริมแล้วกันคือเขาก็ชอบแบบว่าด้วยด้วยด้วยแบบคือผมไม่เคยสอนเขาแต่ว่าเขาก็ชอบร้องชอบอะไร
ค่ะ
ผมบอกเขาว่า ลูกจะทำงานเป็นอะไรก็ช่างลูกจะทำงานแบงค์ลูกจะทำงานเป็นพนักงานอยู่ในโรงแรม
อืม
แต่หนึ่งความสามารถของการเป็นพนักงานอ่ะลูกก็สามารถเป็นนักร้องได้
อา
ลูกไม่จำเป็นต้องมาเป็นนักร้อง
ค่ะ
เหมือนป๊าป๊า
อืม
ไม่ต้องมายึดอาชีพนี้ทุกอาชีพหนูสามารถเป็นนักร้องได้
ค่ะ
ส่วนคนเล็กเนี่ยเพิ่งมาก่อนหน้าคนเล็กเนี่ยมาตินเนี่ยปีนี้สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็ย้ายโรงเรียนจากเมืองไทยเนี่ยไปเรียนที่สวีเดนปีก่อนที่จะเดินทางไปที่ไปเรียนที่นั่นนะก็ มาตินเขาก็เพิ่งแบบเริ่มต้นเล่นดนตรีประกวดสายดนตรีเหมือนพ่อก็ยัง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 นึกถึงภาพตัวเองตอนที่เคยไปประกวดโฟกซองแล้วก็ถูกประกาศเรียกชื่อ
ค่ะ อืม อือฮึ
และณวันนี้คือเราเป็นพ่อของของลูกที่แบบว่าเหมือนเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ
อือ ๆ
แล้วอารมณ์เดียวกันกับที่เราได้ยินชื่อของบนเวทีของพิธีกรประกาศชื่อวงของลูกอะไรเงี้ยลูกได้รางวัลอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบ ดีใจที่แบบว่าลูกก็เริ่ม ก้าวเท้าเข้ามาสู่วงการดนตรีแต่เขาก็มีแนวของเขา
อืม อือฮึ
แบบแนวที่เขาชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นคือแนวแนวออก กลิ่นไอร็อกหรือว่าเป็นพวก วัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ตามสไตล์เขาแต่ว่าคุณพ่อก็พยายามที่จะ เอาประสบการณ์บางอย่างอ่ะก็คือมาแชร์กันเขาก็แชร์ให้เรา
อืม ค่ะ
ว่าป๊าป๊าคุณทำเพลงแบบนี้นะ
ค่ะ
วัยรุ่นยุคใหม่จะฟังกว่าอะไรเงี้ยครับส่วนเราก็คือให้คำแนะนำในเรื่องของประสบการณ์เพราะว่าการที่จะยืนอยู่บน
เวที
บนเส้นทางนี้มันไม่ได้
ค่ะ ง่าย
ง่าย ใช่ครับ
อืม อืม ก็ แต่ก็ปลื้มใจเนาะ น้อง ๆ มาทางนี้เหมือนกัน
ครับผม
แค่เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนดีของสังคม คุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มจะแย่ ยิ่งเดินตามคุณพ่อคุณแม่แล้ว เป็นใครจะไม่ปลื้มจริงไหมคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย